แกงเห็ดบดทุกคน มามากินข้าวแลงก่อนนะ อืม เมื่อกี้สดแกง สดซุปบัดนี้ซุปเห็ดบด อ่อนๆ อือหือ อืม ข้าวถา
ทักทายสบายดีทุกคน พบกันอยู่ป้าอยู่ดงคือเก้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้นะสิไปหาเห็ดบด พอฝนตกหนักๆก็เห็ดบดออกได้บัดนี้ สิไปหาเห็ดบดพี่น้องเอ้ย ติดตามไปนำกันเด้อว่าสิได้หรือบ่ได้ก็ เห็ดบดแถวแลด่านนะมันออกได้ไหมละแอน ลองไปหาเบิ่ง ได้หรือบ่ได้ก็ติดตามไปเด้อพี่น้องเด้อ ติดตามรับชมไปนำกันเด้อ เห็ดบดอ่อนๆบ่แม่นเห็ดบดแก่เด้อบ่แม่นเห็ดกระด้างเด้อนั่นเฮาบ่เอา นี่เห็ดบดใหม่ๆเลยล่ะ เห็ดบดอ่อนไป ไปลุ้นนำกันเห็ดบดนี่ อันนี้ตัวเก้าได้นี่แหละตัวเก้าเฮาบ่เอานี่ นี่ตัวอ้อมไม้นี่ อ่อนๆเลย เขียวกึบๆเลยนี่ พี่ เก้าไม้สลับปนกันอยู่นี่ ตัวเก้าเอิ้นเห็ดกระด้างนะบัด เห็ดบดกระด้างนี่ ตัวไม้นี่ นี่ตัวเก้าไว้ตะกินแล้วนี่ กระด้างเลย กันหมูอึดอยู่บ่กินนะ กินตัวใหม่ๆนี่ โอ้เห็นชาวบ้านก็มาหาได้หลายเท่าไหร่ เอาเป็นกระสอบเลย เอาก็หาอยู่หาพอได้กินนะ ไม่ได้ตั้งใจหาวันนี้สิมาตั้งใจหาลองเบิ่ง จะหอมซวยซวยเลยนะ โอ้อันเก่าๆมัน จะหาเอาแต่อันใหม่มันออกใหม่ นี่ เต็มกำละมงนี้ก็ เอาโอ้ เห็ดบดอยู่ไหนพุ่น มันอ้อบ่แม่นจะอ้อจะเต็มหอนทุกคนเลย อ้อไปบ่ยิบบ่ย่อยฮะนะ นี่ อ่ะ เอาที พี่ ตัวแก้บ่เอานะเลยเอาตัวอ่อน งาไม้ละแอนกกไม้ละแอนดอกที่มันอ้อทุกคน ไม้อื่นก็บ่ค่อยออกนะ แกงกองไว้ไปหน่อยทุกคนไล่หูไล่ตา โอ้หลายอยู่ทุกคนเลย นี่ ว้าเท่างามๆเลยพวกนี้ฮะ ดอกใหญ่ๆเลยนี่ มามาทุกคนมาเก็บเห็ดน้ำกันมา โอ้ โอ้ นี่แกงเลย ไปนึ่งก็ได้นะสมัยนึ่งซุปก็อ่อนๆเลยนี่ เจออีกแล้วทุกคน เจอหอนเห็ดบดอีกแล้ว นี่โอ้หลายเลยได้แต่นี่ผู้ล่ามมันผู้ ผู้ ล่ามเทิงหอนผู้ตัวนี้ อ่าเห็ดบดอ่อนๆนี่ แกงยำกรึดกรึดกรึดแท้พี่น้องเอ้ย แซ่บกว่าได้เห็ดบดในตลาดที่เขาปูขาย นี่มันสดๆเลยเนี่ย ถึงเบอร์
ถึงจะไหน
พี่ ล่ามมาพี่ แต่เห็ดบด ตกหอนนี่สิฮะไปยังมา พี่ ที่หลุมพี่ก็มีนี่ โอ้ โอ้กำลังป่งเลยนี่ มือหน้ามาเก็บไว้ก็ได้พี่น้องไอ้ที่นี่ เอา เอ๊ะ ทุกคน เก็บเห็ดบดอยู่ดีๆกับมานกเลย นกกระโตงทุกคน นี่ ตัวใหญ่เลย เก็บเห็ดบดดีกับมานกนะมันนี่นะ โอ้ ตัวใหญ่เลยนี่ ตรงหางยาว ที่ห้องก๊อกก๊อกก๊อก มานกละ ว้าเถอะ นกหางยาว ผู้ซ้อหนึ่งความยาวนะ มาแล้วมาแล้วมาทั้งเห็ดมาทั้งนกนะมันนี้นะ ไปเก็บนกก็พี่น้อง หาเห็ดต่อ เอาพี่น้องให้เบิ่งเห็ดบด เดินทางมาครึ่งเทิงทางแล้วนี่ อ่อนๆเลยนี่ เห็ดบดพอได้กิน ดอกใหญ่ๆเลยนี่นะบ้าเถอะ นี่สั้นดึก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 เลย ไปไปไปต่อ เห็ดกระมานนกกระมานมานี่นะ ไปหาเห็ดต่อไป หาเห็ดบดไม่เห็ดต่อ ไปเดินทางต่อ โอ้ไก่ป่า ซาไม่ไหม้เลยเห็นห้อยนอนนี่คน นี่มองไก่ป่าทั้งหมดนะแถวนี้ คน อันนี้บอกให้เห็ดบดคน นี่เป็นเห็ดขาวนี่ เห็ดคอนขาวอะไรนี่นะป้าเถอะ นี่ก็แซ่บหมดน้อยนะก็ไปเห็ดบดใช่นี่นะ ขาวนวลเลยนะ เก็บไหม อ๋อทั้งเห็ดบดอ๋อทั้งเห็ดขอนขาว ไม่โตไม่ติ้วนี่ฮะ เอาตอนนี้ก็ค่ำแล้วทุกคน หลังจากมาจะหาเห็ดบดก็ได้นกสามโต หนึ่งโต สองโต และก็สามโตทุกคน มื้อนี้สิปิ้งนกกินกับ แกงเห็ดบดแล้วก็ซุปเห็ดบด สามเมนูมื้อนี้นะ มานอนเทงไหครับมื้อนี้ไม่ได้เมื่อบ้าน นอนดง แกงเห็ดบดซุปเห็ดบดกับปิ้งนกทุกคนนะแซ่บๆมื้อแรกไง หาเห็ดบดและหมานนกพร้อมไหมมื้อนี้ ปิ้งนกกับแกงเห็ดบดกับซุปพร้อมมื้อนี้ อยู่เทงไห แซ่บๆมื้อนี้นะ จี้นกก่อน กำลังนึ่งข้าวแต่นี้คน เป็นมวยข้าว เข้าป่าเข้าดงนะมันนี้นะ นอนบ่ได้กลับบ้านแล้วมัน เอามานอนปูมัน มันสับปะหลัง มันฝนตกแต่พี่น้องเอ้ย ฝนตก อากาศมัน หอนสุมนะมันอบเอามันเลยเห็ดบดออก มันเป็นในนี้ตลอดนะเห็นฝนได้ตก โอ้โหบ่อนอื่นเห็ดบดออกคือเฮาหรือบ่ เห็นชาวบ้านเขาได้เหมือนนี้ก็ได้บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งได้หลายเขาได้หลายให้ไปกระสอบก็มี ของเฮาได้กระยังหนึ่งนะกับคู่หนึ่ง ให้น้องเอามือบ้านนะ เฮาเอาพ่อไว้กินกับพ่อเพราะเฮากินมาสามรอบเลย ว่านนี้ก็กินเมื่อคืนนี้ก็กิน แล้วก็รอบที่สามรอบนี้เลยคน ถ่ายให้เบิ่ง
หนักบ่ดอกวันนี้สิ
คนโตใหญ่เลย ลูกกระโตงเนี่ยนี่ ได้อีตัวหนึ่งอะซ้ำนกกดนี่ สองตัวนี่ซ้ำนกกด
มืดเด้
ปิ้งนกแซ่บๆพี่น้อง อืม กระปาดเริ่มลงเลยปาดปีปาดปี ปิ้งนกกินกับแกงเห็ดบดมันก็หมดเท่านั้นแหละ ซุปเห็ดบดอีก มาเด้อพี่น้องเด้อมากินน้ำกันเด้อ บรรยากาศแบบนี้หายากได้ กินอยู่ดงอยู่ป่า นี่ทุกคน ปี้งนกเขาก็ นกสามตัว อันนี้เป็นแกงเห็ดทุกคน แกงเห็ดบดใช้น้ำยานั่งข้นๆนี่ อ่าถ้า ยังหมูมดท่านนี้ได้ยังมีซุปเห็ดอีกมื้อนี้ฮะ สามเมนูกินสองคน เบิ่งเอานี่ แซ่บนะมื้อนี้นี่ น้ำยานั่งข้นๆนี่เดี๋ยวมีซุปเห็ดนี่ทุกคนเลย อืม เอา จะน้อยสุกทุกคน เดี๋ยวโพดทุกคนเอ้ยบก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 แล้ว อดใจรอจะน้อยได้กิน นี่เริ่มเดือดแล้ว อืม อืมเตอเดือดปุดๆเลยทุกคนซิมก็ได้บันนี้เด้อ อืม กูดกูดกูดแซ่บ เมนูที่สามมาเลยพี่น้อง อันนี้เป็นนึ่งเห็ดบดนะ เนี่ย เห็ดบดอ่อนๆ นึ่งตัวหัวซิงไข่ อันนี้เมนูซุปอันนี้ฮะ เมนูแกงแล้วก็เมนูนุบเมนูซุป เมนูนุบเลยเด้บัดนี้ซิ่งเว้าเลย
ลบไหม
ดินพันกันเลย เยอะเข้าเลยทุกคนเลย เมนูนุบกับ
ภาพค่อยดีกว่า
นี่ทุกคน แกงเห็ดนี่ เป็นนี้ซุปเห็ดทุกคน เห็ดอ่อนแล้วไม่เห็ดกระด้างเลย
ไม่เยอะค่ะ
แกงเห็ดอ่อน ปีงนกเขาก็สุกเรียบร้อยนี่ นกสามตัวนี่ มามาแซ่บๆน้ำกันมานี่กินข้าวแรกน้ำกันพี่น้องมา หิวแล้วหิวแล้วพี่น้องเด้อ
ก็คือมักหนักมากค่ะ
อืม แกงเห็ด ปิ้งนกคน
อื้อหือ แซ่บ
รสติดแก้มไปดำๆ
วันนี้เป็นซุปเห็ดทุกคน อืม ข้าวท้าข้าวสา หมด คนหลังจากกินข้าวกินน้ำอิ่มก็ ขอตัวไปอาบน้ำพักผ่อนก็ได้ทุกคน คลิปหน้าเจอกันไหม ขอบใจที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปแต่ต้นจนจบด้วยทุกคนเด้อ คลิปหน้าเจอกันไหม